คุณแอนนาค่ะวรินทร์ที่ล่าสุดมาเปิดเปิดใจเปิดใจ
อ๋อเปิดใจ
ในรายการแฉ
อ๋อแต่ก่อนหน้านี้ที่เรานำเสนอข่าวว่าเธอแบบได้เดินแฟชั่นโชว์ด้วยใช่ไหม
อืม ถูกต้อง
เป็น แอล จี บี ที คิว แบบคนแรกเลย
คนแรกเลย
อ๋อ แล้วเธอมาเปิดใจเรื่องนี้หรือเปล่าคะเนี่ย
ใช่ค่ะ ก็คือเธอจะมาอธิบายให้ฟังเนี่ยแหละว่าสาเหตุเธอยอมผ่านมเลยนะ เพื่อเดินแบบเนี่ย
ค่ะ
เดินทางสู่เส้นทางฝันของเธอ
อืมคือเธอฝันอยากจะเป็นนางแบบอยู่แล้ว
อืม ใช่ ทีนี้พิธีกรเนี่ยถามเลยว่าประกาศอำลาวงการหรือเปล่า
ค่ะ
เธอก็บอกว่าใช่ค่ะ คือก่อนหน้านี้เธอเจอข่าวของเพื่อน ข่าวของตัวเองแล้วรู้สึก
อืม
toxic กับชีวิตมากเลย ก็เลยขอพักร้อนนะไปอยู่อเมริกา
ค่ะ อ๋อ
รู้สึกคลายเครียดเลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยออกจากวงการดีกว่า
อืม
ออกจากวงการในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าเขาจะไม่ไม่ทำอะไรเกี่ยวกับในวงการแล้วนะคือเขาแค่คือเขาเป็นพิธีกร
วงการบันเทิง ค่ะ
แล้วเขาก็เลยแบบว่าอยากจะแบบออกจากพิธีกรก่อน เพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้เป็นคนพูดเก่ง
อืมคือแบบรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยน่าจะไปทางเส้นทางนางแบบมากกว่า
อืม
แล้วก็เจ้าตัวก็ชอบด้านนี้ด้วย
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
ค่ะ
อืม ทีนี้เธอก็ได้ออกมาเปิดใจว่ายอมรับเลยว่าได้เอเจนซี่ที่เก่งมากๆที่ดิวได้ เขาบอกว่าตอนนั้นน่ะเสื้อผ้าโอโกตูเนี่ยเป็นเสื้อผ้าที่ยังไม่มี แอล จี บี ที คิว เดินถ้าเธอก็เลยได้ส่งสัดส่วนไปให้เขา แต่เขากลับบอกว่ากลับบ้านไปเลย
ทำไม
go home
ทำไม ทำไมต้องกลับบ้านก็คือ
เพราะว่าเธอเนี่ยหน้าอกใหญ่
อ๋อ คือนางแบบเนี่ย คือถ้าใหญ่เกินไปอาจจะแบบไม่ ไม่ได้
ใส่เสื้อผ้าไม่สวยอ่ะทีนี้เธอบอก
อืม
don't worry เลยไม่ต้องกลัว ฉันสามารถเอาหน้าอกออกได้ ก็เลยออกไปผ่าเลยก่อนไปเดิน
โอ้ โอ้โห คือแบบว่าทุ่มเต็มที่เลยนะ
ใช่
คือแบบพอจะเดินแบบปุ๊บ ตัดสินใจจะเป็นนางแบบผ่านเลยทิ้งเลย
ใช่เพื่อความฝันของเธอ
โอ้โห สุดยอดมาก
และนอกจากนั้นเธอเขาตัดกระเพาะ
กระเพาะ
อืม ตัดกระเพาะ อ่ะ น้ำหนักลดลงมาถึง สามสิบกิโล
อ๋อ แบบว่าให้แบบหุ่นมันเพรียว
อ่ะให้เพรียว
น้ำหนักมันนั่น
อ่ะใช่ เขาบอกว่ารู้สึกชีวิตดีขึ้นมา แบบว่าตอนเด็กๆเนาะ เธออยากเป็นนางแบบนางงามอะไรอย่างเงี้ย ชอบอะไรสวยๆงามๆ แต่ว่าเธอก็บอกอีกนะว่าก่อนไปเนี่ยคนตัดฝันเยอะ
ค่ะ ทำไมอ่ะ
บอกว่า สามสิบแปด แล้วนะ
อืม
อืมประวัติก็ไม่ดี ไปยูนิวง universe ไปจักรวาลไปไหนเขาก็ไม่เอา ไป cast นะ เธอยังจำคำพูดพวกนี้ได้เลย
อื้อหือ แต่ว่าทางนี้เธอก็ประสบความสำเร็จแล้วไง
อืม
เธอผ่านเรื่องพวกนี้มาได้เลย
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
ค่ะ
อ่า แต่ก็เนาะ เหมือนดาบสองคมอ่ะ
เรื่องของความดังใช่ไหม
อ้อมีคนรักก็ต้องมีคนไม่รักเนาะอืมใช่
อืมไม่ชอบ
อย่างไรก็ตามนอกจากเสียงที่ชื่นชมแล้วเนี่ย ก็มีอีกด้านหนึ่งที่ชาวเน็ตเห็นต่างออกไป บอกว่าวิพากษ์วิจารณ์ว่า เอ๊ะแอนนาสร้างคอนเทนต์หรือเปล่าอืม
ค่ะ
ไม่ได้มีการ cast งานจริงๆหรือเปล่า เนาะเพราะว่าต่างประเทศแบบเนี้ยก็มีมีทำบ่อยแบบว่า เออ
หมายถึงว่าการที่คุณจะไปเดินได้เนี่ยบางคนเขาต้องผ่านโมเดลลิ่งแล้วก็ต้อ่งแบบทำผลงานให้ดีกว่าจะไปเดินได้หรือบางคนก็ต้องเสียเงินด้วยถูกไหม
ใช อืม ถูกต้อง แล้วเขาก็คือชาวเน็ตเขาก็เก่งเนอะเขาก็บอกว่าระดับเดินแบบโอกูตูเนี่ยอย่างน้อยต้องมีโปรไฟล์แบบผ่านงานแบรนด์อะไรมาบ้างแหละเนาะไม่งั้นต่างประเทศเขาจะมีโมทำไม
ค่ะ อืม
อ่ะโมนี้ไม่ใช่โมนานะจ๊ะหมายถึงโมเดลลิ่งอ๋
โมแหละ อ๋อโมเดลลิ่ง
อมีระบบนะจ๊ะ ดังขนาดไหนก็ต้องมีสังกัดอืม
ค่ะโอ้โหก็เรียกว่าเธอเนี่ยทุ่มทุนจริงๆนะ
ใช่ค่ะ
คือในเมื่ออยากจะเป็นนางแบบแล้วอ่ะคือยอมสละทุกอย่างเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเพื่อที่ตัวเองเนี่ยจะได้แบบก้าวสู่เส้นทางนางแบบได้
อืม ค่ะ
แล้วเธอก็ประสบความสำเร็จแล้วด้วย
อืม
ทั้งนี้เราก็ไม่ตั้งคำถามหรอกนะว่าเธอเนี่ยไปเดินแบบอะไรได้ยังไงก็เอาเป็นว่าชื่นชมในความสำเร็จนั้น
อืม ค่ะ ชื่นชม